ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูดวงของคนเกิด ในเดือนพฤศจิกายนประจำปี 2560 นะครับ ว่าพื้นฐานชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ การเรียนการศึกษา การงานการเงินหรือความรักก็ดีครับเป็นยังไงลองมาดูใบแรกกันเลยนะครับ พื้นฐานของชีวิตเป็นยังไงบ้างTemperance นะครับ Temperance นะครับหมายถึงอะไรการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเดินทางไกลๆนะครับ งั้นปีนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่คนเกิดในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีการเดินทางบ่อยได้ไป เที่ยวในที่ต่างแดนนะครับ การทำงานอาจจะไม่ราบรื่นนะครับ อาจจะต้องมีการเดินทางไปมานะครับเป็นคนที่ เป็นปีอีกหนึ่งปีที่จะมีความรู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษนะครับเพราะแล้วนี่มันหมายถึงคนขี้หงุดหงิดด้วยนะครับ พื้นฐานออกมาอย่างนี้ก็อาจจะมีความหงุดหงิดก็ต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ การงานการเงินอาจจะไม่ได้อย่างใจ ถึงได้อย่างใจแล้วก็ยังมีความรู้สึกไม่พอใจอาจจะมีความหงุดหงิดนะครับ เรามาดูอีกใบหนึ่งเป็นเรื่องของการเงินนะครับ การเงิน การเงินก็เป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยก็ดีนะครับ10ถ้วยก็เรื่องการเงิน ในปีหน้าถ้าตั้งใจทำแล้วก็คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาก็ไม่ค่อยขัดสนเรื่องการเงินก็ยังมีกินมีใช้อย่างสบาย แต่ก็ห้ามประมาทนะครับ เพราะว่าดวงเดือนก็เป็นแค่เกณฑ์ข้างฟ้างนะครับ อาจจะมีตัวอื่นมาทำให้มันลดกำลังลงไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของดวงเดือนท่านมีกำลังในตรงนี้นะครับเรื่องการเงินนี่ไม่น่าจะเดือดร้อนเลยในปีหน้านี้นะครับ มีกินมีใช้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือนะครับ แต่ต้องไม่ประมาทนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการงาน เรื่องการงาน การงาน The World นะครับอันนะเป็นอีกหนึ่งใบที่ดีค่อนข้างมากนะครับ The World ความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีโอกาสนะครับ ปีหน้านี้มีโอกาสที่ได้เลื่อนตำแหน่งขยับขยายหน้าที่การงานหรืองานใหม่ๆ ที่ท่านกำลังเล็งไว้อยู่จะเป็นไปในปีหน้าได้นะครับ The World นี่เป็นไพ่ที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ พอมาตกการงานครับเรื่องการงานก็ค่อนข้างดีนะครับ ท่านที่หวังจะเปิดร้านนะครับเลื่อนตำแหน่งสอบเลื่อนขั้นนะครับ มองหาธุรกิจใหม่ๆ ปีหน้าทำได้เลยครับ คนเกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความรัก เรื่องของความรักกับเป็นเรื่องสองไม้เท้านะครับ สองไม้เท้าก็ให้ผลกลางๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ คนที่ยังไม่มีคู่ ก็รอไปก่อนนะครับรอไปก่อนปีนี้ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ อาจจะพบได้แต่ก็ต้องรอนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึง เพราะว่าไม้เท้านะฮะเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ที่เขาเรียกธาตุไฟนะครับธาตุไฟมันก็จะมีความร้อนหน่อยนึงก็อาจจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆได้นะครับ พอมาดูเรื่องของ โชคลาภนะครับโชคลาภ โชคลาภ โชคลาภ ได้9ไม้นะครับ9ไม้ก็ไม่ดี ในเรื่องของโชคลาภแต่ถ้าเป็นใบอื่นก็ ในเรื่องอื่นก็ใช้ได้ครับ ถ้าเป็นเรื่อง9ไม้นี่ไม่ค่อยดีในเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วนะครับ9ไม้เท้านี่ก็ เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีพอสมควรแต่ในเรื่องโชคลาภ ไม่น่าเสี่ยงโชคครับเสี่ยงโชคไปก็ได้มาไม่คุ้มเสียอย่างที่ผมเคยพูดกับทุกๆคลิปนะครับว่ามีแค่1ซันกับ1เหรียญอันนั้นน่าจะคุ้มหน่อยแต่ถ้าเกิดมาตกอย่างนี้ผมก็ไม่แนะนำปีนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ อีกหนึ่งใบคือการเรียนนะครับ การเรียนโอ้ยการเรียน การศึกษาของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ได้ The Tower The Tower เป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการเรียนนะครับคนที่เรียนอยู่ต้องมีความตั้งใจเป็นอย่างสูงนะครับปีนี้ต้องตั้งใจต้องทำอย่างที่ไม่งั้น มันอาจจะเกิดเหตุพลิกผันอะไรที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะครับ เกี่ยวกับการศึกษานะครับงั้นคนที่คิดจะสอบนะฮะในปีนี้ก็ ตั้งใจเป็นพิเศษนะครับต้องหมั่นทำการบ้านต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อนท่านที่ยังไม่ได้เรียนนะครับจะสอบเรื่องท่านก็รอออกไปอีกสักหน่อยหนึ่งช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับช่วงต้นปีไม่ดีรอให้ผ่านพ้น3เดือนแรกของปีไปก่อนนะครับ The Tower คือมานี้ผมยังไม่แนะนำให้สมัครเรียนใน ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรียนที่มากไปกว่านี้แต่ถ้าคนที่ กำลังศึกษาอยู่แล้วก็ต้องมีความพยายามหน่อยนึงนะครับถึงจะผ่านพ้นไปได้ถ้าท่านปล่อยปละละเลยเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับอย่างเช่นคิดว่าจะผ่านอยู่ชิวๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นได้อะไรอย่างนี้นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพใบสุดท้ายนะครับ สุขภาพ ได้5ไม้เท้านะครับ5ไม้เท้าก็ อาจจะมีโรคจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาให้ปวดหัวนะครับ โรคนู้นโรคนี้เป็นไข้ตัวร้อนเป็นหวัดอะไรมาแบบจุกจุกจิกจิกเป็นให้หายอยู่ทั้งปีนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับอาจจะต้องมีเรื่องปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆเข้ามารุมเร้านะครับแต่ก็ไม่หนักมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ